คอลัมน์สดแต่เช้าปีที่ 5 ตอนที่ 105 นะคะ ของท่านอาจารย์ธงชัยนะคะ ได้บรรยายถึงรักของพระเจ้าเกินคำบรรยาย จากพระวจนะของพระเจ้าใน 1 ยอห์นบทที่ 4 ข้อที่ 8 นะคะ ผู้ที่ไม่รักก็ไม่รู้จักพระเจ้า เพราะว่าพระเจ้าทรงเป็นความรัก ความรักของพระเจ้ามีคุณลักษณะพิเศษคือ 1. มีธรรมชาติที่เป็นนิรันดร์ 2. มีพลังอำนาจพิชิตความกลัว 3. มีความสามารถในการบันดาลให้เปลี่ยนแปลงและเจริญเติบโต ถ้าเรารู้จักและศรัทธาในพระเจ้า เราจะรู้ว่าพระเจ้าเป็นความรัก และพระองค์ทรงรักเราทุกคนอย่างไม่มีข้อแม้ เหมือนอย่างที่เรามี เราพอสรุปคุณลักษณะความรักของพระเจ้าอันเกินบรรยายออกมาเป็น 7 ข้อดังนี้นะคะ ประการที่ 1 มั่นคงซื่อสัตย์ พระวจนะของพระเจ้าบทเพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อที่ 22 นะคะ ความรักมั่นคงของพระยาเวห์ไม่เคยหยุดยั้ง และพระกรุณาของพระองค์ไม่มีสิ้นสุด ประการที่ 2 ใหญ่ยิ่งทรงพลัง สดุดีบทที่ 117 ข้อ 2 เพราะความรักมั่นคงของพระองค์ที่มีต่อพวกเรานั้นใหญ่ยิ่งนัก และความซื่อสัตย์ของพระยาเวห์ดำรงเป็นนิจ สรรเสริญพระยาเวห์ ประการที่ 3 นะคะ ความรักของพระเจ้าสำแดงให้ประจักษ์ พระธรรมโรมบทที่ 5 ข้อที่ 8 แต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เรา คือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้น พระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ประการที่ 4 ความรักของพระเจ้าคือเสียสละแม้ชีวิตนะคะ โคโลสีบทที่ 1 ข้อ 19 ถึงข้อ 20 เพราะว่าพระเจ้าพอพระทัยที่จะให้ความบริบูรณ์ทั้งหมดดำรงอยู่ในพระองค์และโดยพระองค์ พระเจ้าทรงให้ทุกสิ่งคืนดีกับพระองค์เอง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะอยู่บนแผ่นดินโลก หรืออยู่บนสวรรค์ โดยทรงทำให้เกิดสันติภาพ โดยพระโลหิตแห่งกางเขนของพระองค์ ประการที่ 5 ช่วยให้รอดนะคะ สดุดีบทที่ 109 ข้อ 26 ข้าแต่พระยาเวห์พระเจ้าของข้าพระองค์ ขอทรงช่วยข้าพระองค์ด้วยเถิด ช่วยข้าพระองค์ให้รอดตามความรักมั่นคงของพระองค์ ประการที่ 6 จัดเตรียมให้ ฟิลิปปีบทที่ 4 ข้อ 19 และพระเจ้าของข้าพเจ้าจะประทานสิ่งที่จำเป็นทุกอย่างแก่ท่านจากความมั่งคั่งอันเหลือเลิศของพระองค์ในพระเยซูคริสต์ ประการที่ 7 สถิตอยู่ด้วย อิสยาห์บทที่ 41 ข้อที่ 10 อย่ากลัวเลย เพราะเราอยู่กับเจ้า อย่าขยาด เพราะเราเป็นพระเจ้าของเจ้า เราจะเสริมกำลังเจ้า เราจะช่วยเจ้า เราจะช่วยเจ้าเราจะชูเจ้าด้วยมือขวาอันชอบธรรมของเรา พี่น้องคะถ้าเรามั่นใจในความรักของพระเจ้า เราก็จะไม่เหลืออะไรให้ต้องวิตกหรือว่าต้องกลัวอีกเลย แล้ววันนี้คุณมีประสบการณ์อะไรกับความรักตามของพระเจ้าบ้าง คุณกล่าวได้ด้วยความมั่นใจหรือไม่ว่าจะไม่มีสิ่งใดหรือผู้ใดสามารถทำให้คุณขาดจากความรักอันมหัศจรรย์ของพระเจ้าได้นะคะ พระธรรมโรมบทที่ 8 ข้อที่ 37 ถึงข้อที่ 39 นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรนะคะ และเสริมกำลังทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ